แต่ถ้าไปดูกันทางภาคเหนือกันบ้างนะคะ ชาวพิษณุโลกกับนครสวรรค์เขาอยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องปากท้องเป็นหลักค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่าครองชีพมันสูงเหลือเกินกำลังเดือดร้อน เช่นเดียวกับทางกลุ่มคนขับรถสองแถวที่เชียงใหม่ค่ะ ก็อยากให้เร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้หน่อย ดูแลความชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ตอนนี้หนี้สินเยอะน้ำมันก็แพงค่ะ
จริงๆแล้วนะ อยากให้มีอยากให้เขาพัฒนาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นให้พัฒนาประเทศไทยให้ดีขึ้นกว่านี้ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นแบบนี้มันจะอยู่กันไม่รอดอ่ะ
ผมก็ว่าดีอยู่ เนาะ เพราะว่ามันจะบ่ได้ ขัดแย้งกันไง เนาะ มันจะได้ช่วยกันบริหารประเทศไปไงเนาะ
อืม
มันก็4 ปีเนาะว่าไม่
อืม
4 ปี
จะได้มาช่วยแก้ปัญหา
มาช่วยแก้ปัญหาเนาะ
อืมตอนนี้อยากให้แก้ปัญหาเรื่องอย่าง มากที่สุดอะครับ
เรื่อง เนี่ยก็เรื่องการทำมาหากินเนี่ยก็
เขาก็น่าจะดีแล้วนะเขาก็ รากฐานเขาก็ดีใช่ไหมล่ะ
แล้วอยากให้เขาแก้ปัญหาในเรื่องใดเป็นการด่วนนะ
นั่นแหละปากท้องอะไรเศรษฐกิจปากท้องเรานี่แหละ สำคัญมากค่าของค่าครองชีพอะไรต่ออะไรนี่เนี่ยให้เร่งแก้เนี่ยโอ้โหไม่ไหวอะไรก็แพง ข้าวของก็แพงของก็ขายยาก
ก็ไม่ต่างจากแม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายอาหารตามสั่งที่ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ อยากจะเห็นความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วค่ะ แม่ค้าขายอาหารตามสั่งคนนี้เขาก็บอกว่าขายมา เป็น 10 ปีละ ปรากฏว่ารายได้ลดลง เพราะว่าคนไม่ค่อยจะจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะช่วงโควิด -19 เนี่ยต้องปิดร้านไปนาน เพราะว่าคนมานั่งกินที่ร้านไม่ได้ พอเปิดใหม่ก็เจอราคาวัตถุดิบแพงขึ้นค่ะ เขาขาดทุนนะ แต่ไม่กล้าปรับราคา ดังนั้นสิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือลดต้นทุนค่าอาหารรวมทั้งค่าแก๊สหุงต้มค่ะ
หากินลำบากไงคะพ่อค้าแม่ค้าหากินลำบากช่วงนี้เพราะเศรษฐกิจเลยอันดับแรก
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่
ของแพงกระทบต้นทุนอะไรเราไหม
กระทบค่าของแพงแต่ยังราคายังขายราคาเดิมหมูขึ้นทุกวัน
ข้าวขึ้นราคาไหมคะ
หมู ขึ้นราคาทั้งข้าวทั้งหมู ขึ้นราคาทุกวันทั้งไข่ ทั้งแก๊ส โอ้ยแม่ค้าไม่ไหวแล้ว ก็เราจะมีกำไรไงเดี๋ยวนี้เราไม่มีกำไรอ่ะ
ส่วนนางหนูนินชัยศรีแม่ค้าขายมะขามหวานที่หน้าเทศบาลเมืองเลยค่ะบอกว่า
นี้ อยากจะให้แก้ไขปัญหาอะไรบ้างครับ
อยากให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจกับปัญหายาเสพติดนั่นเองค่ะ